ครับ เมื่อกี้ปิดหน้าจอย่อลงไปนะครับ พอเปิดขึ้นมามันก็จะตายแล้ว แล้วก็ใช้ยาสตันไปสามขวด ก็ตายไปสองตัว ตอนนี้เหลืออยู่สองตัวแล้ว ก็มาลุ้นกันครับ ว่ามันจะตายไหม จัดไปครับ เหลือสองตัวไม่น่าจะใช่ปัญหานะ อยากย่อหน้าจอลงไปจังนะตอนนี้ มันกระตุก ทำให้ไม่ตาย ถ้าเกิดย่อลงไปนี่มันจะไหลปื๊ด มีตายแน่นอน เกลียดมันตรงยิงแล้วมีดเนี่ยแหละ เกลียดมากนะ ถ้าไม่มีดเนี่ยมันเข้าทุกดอก มีโอกาสติด ติดแช่เยอะ นี่ไม่มีด อันนี้มันติดแต่มีด วิ่งผ่านเป็นเด็กเลย เอายานี่ไปกินเม็ดนึงแล้วกัน ยาลดเลือดมอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้หายไปหมื่นครับ ตัวละหมื่น อีกสักนิด ตายแน่นอนครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ต้องลุ้นนะฮะ อ่า มีสิทธิ์ตายครับ ขอให้น้ำแข็งยิงใส่เยอะๆก็พอ จะได้เคลียร์เคลียร์แล้วทีเหนื่อยมากแล้ว อยู่กับ map นี้มาสองอาทิตย์ Ok ครับ เคลียร์แล้วครับ สุดยอด ดูดิว่าได้อะไร โอ้ ปัญญาอ่อน เก็บกล่อง โอ้ ได้แต่อะไรไม่รู้กาก next map ฮะ Ok ครับ